วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน เอ๊ะวันนี้คุณครูระดาวันแต่งตัวสวยเป็นพิเศษเลยนะคะ มีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆทำคะ
มีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ วันลอยกระทงค่ะ
เอ๊ะแล้ววันลอยกระทงเนี่ยสำคัญยังไงคะ
ค่ะ เป็นประเพณีตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ เป็นการขอขมาแม่น้ำคงคาค่ะ
แล้วเวลาที่เราขอเขามาเราต้องใช้อะไรคะคุณครูระดาวัน
ค่ะใช้กระทงค่ะ
อ่า เอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญของไทย นั่นก็คือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทงกันก่อนเลยค่ะ วันลอยกระทงนะคะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ค่ะ ส่วนใหญ่จะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะวันลอยกระทงเป็นวันสำคัญทางประเพณีของไทย เป็นการนำกระทงไปลอยน้ำเพื่อขอขมาแม่น้ำคงคา เพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำ ทำให้เราได้ใช้น้ำและดื่มกินค่ะ ตลอดจนเป็นการขอขมาต่อแม่น้ำคงคา ที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปในแม่น้ำค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมวันลอยกระทงค่ะ กิจกรรมแรกเลยนะคะ การประดิษฐ์กระทงเล็กใหญ่ค่ะ เพื่อนำไปลอยในแม่น้ำนะคะ การปล่อยโคมลอยค่ะ นอกจากนี้จะมีกิจกรรมประกวดต่างๆค่ะเช่นการประกวดกระทง หรือว่าการประกวดนางนพมาศนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำค่ะ เช่นกระทงที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ อาจจะเป็นกระทงใบตอง หรือกระทงที่ทำจากต้นกล้วย และกระทงขนมปังค่ะ สามารถนำไปเป็นอาหารป่าได้นะคะ แต่จะมีกระทงบางชนิดที่ไม่ได้รักษาสิ่งแวดล้อมค่ะเช่นกระทงโฟม เนื่องจากโฟมเนี่ยจะย่อยสลายได้ค่อนข้างนานนะคะ จึงไม่นิยมนำมาลอยกระทงกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทำความสะอาดแม่น้ำลำคลองนะคะเด็กๆ เช่น การขุดลอกคูคลอง และการเก็บขยะรอบๆแม่น้ำนั่นเองค่ะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาในวันลอยกระทงแล้วนะคะแต่ท้ายคลิปนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆด้วยค่ะกิจกรรมอะไรคะ
ก็จะมีการประดิษฐ์กระทงง่ายๆเลยค่ะ จากขนมปังนั่นเองค่ะ
โอ้
เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
กันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ นี่แผ่นขนมปังนะคะ เราจะมีฐานวางหนึ่งแผ่นนะคะเด็กๆอ่าแผ่นต่อไปนะคะเห็นรูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เด็กๆต้องตัดค่ะ ตัดเฉียง ออกมาเป็นรูป รูปอะไรคะเด็กๆสามเหลี่ยมค่ะ ต่อไปเราก็จะมาพับกลีบกันนะคะ อ่า เด็กๆก็พับนี้นะคะ พับชนกัน อ่า ทากาวนิดนึงนะคะที่ด้านหลังนี้ อ่า เราต้องทำกลีบไว้ก่อนนะคะเด็กๆให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปติดลงที่ฐานนะคะ อ่า ก็ตั้งไว้ค่ะ คุณครูก็ทำกลีบกระทงครบแล้วนะคะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะติดให้ดูนะคะเด็กๆก็ทากาว ตรงด้าน หลังนะคะ อ่า เสร็จแล้วเด็กๆก็ ติดลงไปที่ ฐานค่ะ อ่า กดลงไปค่ะ เห็นไหมคะได้แล้วค่ะหนึ่งกลีบ เด็กๆก็ติดไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งครบห้ากลีบนะคะ อ่าเด็กๆคะคุณครูก็ทำกระทงเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะเด็กๆอ่าเสร็จแล้วเราต้องใช้อะไรปักลงไปคะ ธูปและเทียนนะคะปักตรงกลางกระทงเลยค่ะ อ่า ปักให้อยู่นะคะ กระทงของคุณครูสวยไหมคะเด็กๆเด็กๆทำง่ายๆเลยนะคะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเพราะว่ามันจะมีการใช้กรรไกรค่ะเป็นของมีคมอันตรายนะคะเห็นไหมคะพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆสามารถนำไปลอยในแม่น้ำได้ค่ะเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะเพราะขนมปังเนี่ยจะย่อยสลายได้ค่ะและเป็นอาหารของปลาด้วยค่ะอย่าลืมนะคะเด็กๆวันลอยกระทงอย่าลืมไปลอยกระทงกันนะคะ เด็กๆคะวันนี้เป็นวันลอยกระทงค่ะคุณครูระดาวัน
ใช่ค่ะ เด็กๆมีโอกาสได้ไปลอยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ต้องอยู่ในความดูแลของท่านด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ไปลอยก็ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆก็สามารถลอยที่บ้านได้นะคะ
ค่ะแล้วเด็กๆอย่าลืมเก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูและเพื่อนๆส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูและคุณครูระดาวันจะไปลอยกระทงแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ